สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแจกตัวเกมนะครับเป็นตัวเกมแนวสาย story ครับแบบท้องฟ้าสวยๆครับโทนมืดๆหน่อยครับ มัน
ชอบชอบชอบ
แนวแบบสายไถอะไรเงี้ยถูกใจเลยนะครับ เป็นครับเดี๋ยวมาลองตัวเกมนะ test ตัวเกมดู นี่ครับ มาพี่มา แล้วใส่ช็อปกันแล้วนั่งใส่ช็อปกัน เดี๋ยวมันติดดาว อ่ะ ไปกันถ่ายไว้เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยตัวเกมกู <laughs> นี่ครับหลุดได้แล้วครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับตัวเกมไม่ผมไม่ถึงแบบคนฝั่งตรงข้ามเขาเล่นตัวเกมผมไง นี่โดนเกาะแตกไป นี่ครับยืนนิ่งๆก็โดนผมถ่ายครับนี่ครับนี่ไงโดนถ่ายมั่ง เป็นไง <laughs> เราจะมาหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งกับแบงค์วีรูปนะครับดูนะครับโดนถ่ายนะครับดูนะครับ นี่ครับ จริงๆแล้วจัดฉากนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ย แม่งโดนถ่ายเสือกไปนี่วะไอ้เหี้ยน่าอายว่ะ เนี่ยเป็นตัวเกมแบบใส่ story แล้วแบบมีแบบเวลาตายพี่ลองตีผมพี่ฆ่าหน่อยฆ่าหน่อย ฆ่าหน่อย แบงค์ ฆ่าหน่อย ฆ่า ฆ่าหน่อยเร็วๆตามกระทืบไม่ได้ โอ้ นี่เวลาตายมีเอฟเฟกต์เสียงตายแบบน่ากลัวกลัวอะไรเงี้ย มาเลย โอ้โหเหี้ยแม่งตายอีกแล้วช่างแม่งเลยเดี๋ยวค่อยใหม่ เนี่ยมีเอฟเฟกต์ตายครับ เวลากด ESC มันจะมีเสียงเพลงนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าใครรำคาญนะ รำคาญใช่ปะ ให้เราไปลบได้นะเดี๋ยวผมสอนนี่ครับให้เรามาตรงไฟล์เกมตรงนี้นะ และเห็นแดน นี่มอดปะ กดเข้าไป2ทีแล้วก็ลบไปเลยครับ ลบไป เวลาเข้าเกมใหม่มันก็แล้วก็รีเกมมันก็จะหายครับ นี่ครับเดี๋ยวผมแจกครับ ไปแล้วครับเจอกันครับเจอกันครับผม จบไปแล้วครับ แล้วนะครับผมไปแล้วโอเคครับ ไปแล้วไปแล้ว